สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE กันแล้วกันครับโอเคครับผมนะ เมื่อได้ของเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือต้องเสียบสายถูกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีสายไฟนะครับ อันนี้เนาะเป็นปลั๊กไฟเหมือนปลั๊กคอมเลยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับพอเสียบปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะติดเลยเนาะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กีตาร์นะครับ นี่เลยครับกีตาร์นะครับ เข้าช่องแรกเลยนะครับ ช่องนี้นะครับ เขียนว่า input นะครับ instrument นะครับ ตัวนี้นะกีตาร์นะ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวผมให้ดูทีละอันก่อนนะครับ อันนี้เป็น out นะครับ ไปยัง ตู้แอมนะครับ นี่ครับ mono นะครับ เสียบ L ก็ได้นะครับ นะครับ ต่อมานะครับ ไฟพ่วงเอฟเฟกเขาก็จะมีมาให้ 4 ช่องตรงนี้นะครับ ก็เลือกเสียบช่องใดช่องหนึ่งก็ได้เนาะ แล้วต่อมานะครับเอฟเฟกนะครับ ถ้าต่อไม่ถูกเนี่ยมันก็จะไม่ดังเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวบอกความหมายของคำว่า send return นะครับ ง่ายๆเลย send นะครับก็คือส่งออกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวถอดออกก่อนนะ ให้ดูอย่างนี้ send นะครับ อันบนนะครับ send คือส่งสัญญาณไปนะครับ เข้าที่ input เห็นไหมครับ input ของเจ้า effect แล้วจากนั้นนะครับเราก็ output นะครับ นี่เห็นไหมครับ output นะครับ มาเสียบ return ของ effect นี่เอง นี่ครับ นี่คือหลักการทำงานของ loop หรือ send return นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเสียบให้ดูนะครับ เสียบให้ดูนิดหนึ่งเนาะนี่มันที่มันอาจจะ คับแคบนะ เพราะว่าผมตั้งไว้จะได้แบบว่าโชว์ให้เห็นเนาะโชว์ให้เห็นว่า มันยังไงกันนะครับ กล้องส่ายหน่อยไม่เป็นไร แต่ก็อธิบายได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟนะครับ อันนี้ก็ ตั้งตามความชอบได้เลยนะครับ ผมก็ set up ให้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ นะครับ อันดับแรกนะครับก็ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะผมก็จะตั้งไว้ที่แบงค์ที่00นะครับ00 channel ที่1เนี่ยเป็นเสียง chorus clean chorus นะครับ อันที่ 2 ก็เป็นเสียงอะไรนะ phaser นะครับ อันที่ 3 เป็นเสียง นี่ครับ เป็นเสียงของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเสียงแตกจะเป็นเสียงคอร์ดนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเอามาใส่ loop 2 3 4 ได้อีกนะครับ วิธีการใช้ loop เมื่อท่านต่อเสร็จแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็กดที่ loop เนี่ยได้เลยครับ มันก็จะ run ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับต่อมาที่ 4 ก็เป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียงแตกเหมือนกันนะครับ เสียงแตกแล้วอันที่ 5 นะครับ ก็มีเสียงแตกเป็นเสียงแตกมีเสียงโซโล่มี delay นะครับ สามารถกดได้เพิ่มได้นะครับ boost modulation ต่างๆ แล้วก็ compressor freeze อะไรนะ ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งแล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูว่า สมมุติเราจะแก้ไขนะครับอ่ะโอเคนะครับ อันที่1นะครับ เราจะแก้ไขแล้วให้เรากดนี่เลยเห็นคำว่า edit ไหมครับ กด1ครั้งนะครับ นี่เลยครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นตรงนี้ นะครับว่าคุณจะ edit อะไรนะครับนะคุณต้องตั้งโจทย์ก่อน edit อะไรนะครับ ถ้า edit ภาพรวมนะครับ ให้คุณเลือกคำว่าเมนูตรงนี้ นะครับ กดเมนู1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี การ edit preset ต่างๆนะครับ ปุ่มข้างบนนี้นะครับ มันสามารถจะหมุนได้นะครับ อันนี้คือเพจนะครับ ก็คือให้เราหมุนไปนะครับเห็นไหมครับ เราอยากจะ ตั้งค่าอะไรอย่างเช่น global นะครับ level นะครับ global เราเลือกมาเสร็จปุ๊บ นะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับใช้ตัว3นะเป็นตัวหมุนเลข3หรือ3นะครับจะเขียนว่าเพจเนาะ แล้วให้กด enter เข้าไปปึ้งเห็นไหมครับ เขาก็จะมีละว่า output gain เท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะปรับยังไงนะนี่ครับ ใช้เลข1หมุนเอาก็ได้ เห็นไหมครับ มันมี-2 -3อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมตั้งไว้กลางๆก็คือ0เดซิเบลแล้วกันเนาะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ใช้ปุ่มที่3เนี่ยปุ่มเพจหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าคุณจะเอา loop headroom เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน ก็มีvolume อะไรต่างๆเงี้ยเนาะก็สามารถจะตั้งได้ว่าคุณอยากจะได้ความดังเบา เท่าไหร่ยังไงเงี้ยเนาะเออเนี่ยมันสามารถจะตั้งได้นะอันนี้ผมก็ตั้งเป็น0เลยแล้วกันเนาะดังดี <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวกนี้นะครับ ถ้าหมุนไปแล้วแล้วมันไม่ไปแล้วเนี่ยคือมันสุดของมันแล้วนะครับ volume input output level ต่างๆ boost อะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีนะครับ เราลองหมุนดูนะครับ หมุนดูตรงนี้นะครับ หมุนไปหมุนมาดูก็ได้ ลองเลือกดูเล่นดูนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเราจะทำการเซฟนะครับ ถ้าเราจะทำการเซฟและจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้มันก็เซฟให้อัตโนมัติอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้นะครับ แต่เพื่อความมั่นใจถ้าเราอยากเซฟนะครับ นะครับ เราก็สามารถจะกดปุ่มที่1เนี่ยค้าง ปึ๊บเห็นไหมไฟมันจะกระพริบปึ๊บ เสร็จแล้วปึ๊บมันก็จะบอกว่าคุณ store or ก็คือหมายความว่าคุณจะต้องการเซฟแบงค์ที่00-1นะครับนะ channel ที่ 1 ถูกต้องหรือไม่อะไรประมาณนี้นะอันนี้ผมพูดให้ฟังเพื่อคุณจะเข้าใจมากขึ้น ให้คุณกดคำว่า enter เห็นไหมครับ enter 1 ครั้งนะปึ๊ก นะครับมันก็เซฟไว้ที่นี่แล้วเห็นไหมครับ ง่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะแก้ไขอะไรให้กดปุ่มนี้ นะครับ ถ้าอยู่ดีๆไปกดเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่แก้ไขนะครับ มันก็จะไปของมันเรื่อยๆ run ไป พีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะตั้งนะครับนะถ้าคุณจะแก้ไขสมมุติว่า อันนี้สมมตินะสมมติเสียงโซโล่เนี่ยคุณต้องการปรับค่าของพวก reverb ทำยังไงนะครับ ให้คุณไปที่ edit นะครับ แล้วก็กดมาที่นี่เลยก็ได้ กดตัวมันเลยนะครับ นี่เห็นไหม reverb ปุ๊บ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมาตรงช่อง reverb แล้วว่าคุณจะต้องการแบบว่า ให้มันเป็นแบบว่า อะไรนะ shape อะไรนะครับไซส์เป็น language อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันสามารถจะหมุนได้เห็นไหม คือเขาจะบอกเลยว่า edit A ก็คือช่องนี้ edit B ก็คือช่องนี้ edit C ก็คือช่องนี้เห็นไหมครับ คุณอยากต้องการให้มันเป็น grand หรือเป็น XL หรือเป็น hop หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณสามารถจะเนี่ยเห็นไหมมันมีเยอะมากๆนะ ผมตั้งเป็นนี้ไปละ นี่อันนี้ก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มที่ 3 เหมือนเดิม หมุนเพจก็คือหมุนหน้าของมันเห็นไหมครับ คุณต้องการจะ high close เท่าไหร่นะครับ high level เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ low เท่าไหร่ หมุนไปเรื่อยๆ เห็นไหมคุณจะเจอค่า mix นะครับ เท่าไหร่ ถ้าคุณต้องการจะลดลงอ่ะเขาก็บอกอยู่แล้วว่า edit A ก็คือตัวนี้ นี่เลยเห็นไหมครับ ถ้าคุณไปฟังฝรั่งอ่ะคุณฝรั่งพูดอ่ะงงมากเอาจริงๆครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรงง ไองงไอไม่เข้าใจฟังภาษาแล้วบางทีเนี่ยฝรั่งเขาจะแบบว่า คุยไปซะเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> บางทีเราก็นะบางทีเราก็ตามไม่ทันฟังไม่ออกอย่างงี้นะครับนี่คนไทยไปให้ฟังแบบบ้านๆง่าย ๆเลยนะครับนะแต่ใช้งานได้จริงนะครับนะไม่ต้องห่วงเนาะ level output คุณจะปรับยังไงอย่างเงี้ยเนี่ยมันสามารถจะปรับได้นะครับ enable on อะไรต่างๆนี่นะครับ ให้ reverb มัน on เปล่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ สามารถจะเพิ่มได้ลองหมุนดูถ้ามันสุดแล้วนะครับ สุดแล้วก็คือมันจะไม่ไปเห็นไหมครับพอมันสุดหน้าของมันพอหมุนกลับมาทีนึง อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีอะไรต่างๆ นานาที่ให้คุณแบบว่า เอาไปปรับอะไรเงี้ยนะครับสามารถเลือกเปลี่ยนได้เห็นไหมครับเขาจะเขียนว่า reverb type นะครับ คุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ สามารถหมุนได้เนี่ยเป็น pan ก็ได้เป็น room เป็นอะไรก็ได้ hall อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ spin นะครับมีเยอะมีเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอะนะครับ มีประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ที่สำคัญคือใช้ได้ดีทุกอันผมบอกได้เลยนะครับ แม้มันจะมีให้เลือกขนาดนี้นะครับ แต่ใช้ได้ดีทุกอันผมกล้า confirm เลยเพราะว่าผมใช้งานจริงนะครับ แต่ถ้าคุณแบบว่าเฮ้ยกดผิดไปแล้วอะไม่อยาก save ทำยังไง กด edit ออกเลยครับ แค่นี้เองครับ ทุกอย่างจะเข้าสู่เหตุการณ์ปกตินะครับ กด edit นะครับ ออกเห็นไหมครับ มันก็จะไปโดยแบบว่าปกติของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ผมก็จะพูดของผมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเสพกันเสพไปนะครับเสพไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะโอเคครับ